สวัสดีครับชาวลงทัวร์นะครับวันนี้อยู่ผมอีกเช่นเคยครับผม
สวัสดีครับ
Dewdugdui แล้วก็
ใครอะ
พี่แจ็ค
แจ็คนครปฐม
นี่วันนี้นะครับ
วันนี้ไม่ได้ใช้นามสกุล JB
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเรามาดูเรื่องพระ
แต่
คุยเรื่องพระ
ตอนนี้เราโชว์อะไร
อ่ะงั้นแจ็ค JB ก่อนแล้วกันเปลี่ยน
ไม่เอาแจ็คนครปฐมก่อนเผื่อให้ทุกคน
แจ็ค JB ดีกว่าเฮ้ย เอาไง
เขารู้พี่แจ็คก็เป็น JB แล้วก็ขายแบบทำงู
ตกลงจะให้ใช้อะไรตอนเนี้ย
แจ็คนครปฐม
JB
วันนี้จะมาสัมภาษณ์ว่าพี่แจ็ค
JB
แบบ
เฮ้ย JB เหอะ
เขารู้ไปแล้วว่าแจ็ค JB เข้ามาได้เพราะว่าแต่ก่อนเล่นพระแล้วก็
ไม่ใช่เอาแจ็คนครปฐมก็ได้
<laughs> ว่างๆพี่แบงค์ชวนไปซื้องูแต่ตอนนี้คือจะเป็น
อ่าใช่ใช่
พี่แจ็คนครปฐมนะครับ
อืม
ก่อนอื่นอยากรู้เลยว่า ก่อนจะเป็นพี่แจ็คนครปฐมเนี่ยก็คือ
ก็เป็นไอ้แจ็ค
ทำอะไรมาก่อนพี่ทำอะไรมาก่อนไหม
ก่อนจะเป็นแจ็คนครปฐมใช่ไหมก่อนจะเล่นพระ อาชีพที่บ้านก็คือค้าขายฮะ มีร้านอาหารอยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์โต้รุ่งขายมาเกือบ50 ปีแล้ว
ชื่อร้านว่า
บูรัดหน้า
ทุกนี้ยังขายไหมพี่
ขายอยู่ครับ
บูราดหน้า
บูรัดหน้า
คือใครเป็นนครปฐมรู้จักแน่นอน
โอ้โหรู้จักยันนู่นนะเนเธอร์แลนด์อังกฤษฝรั่งเศสฮะ
สั่งไปเลยเหรอพี่ สั่งไปเลยเหรอ
สั่งเลยสั่งเลย
คือสั่งไปนะครับแบบ อะไรนะเป็นราดหน้าใช่ไหมไปนู่นนะครับเป็นวุ้นเลย
อืม ไอสัตว์ ตัดตัดตัด
ก็ส่งจากนี่ไป
ได้เออได้เออใช่ใช่มีเหตุผลแล้วไปเว็บเอาใช่ไหม
ก็คือใช่ไปเวฟเอาครับก็คือพอเวฟอะจากแบบใครเคยกินราดหน้าคือแป้งใช้เป็นแป้ง
เอาไปเว็บเอา อืม
ราดหน้าผสมข้าวโพดหรือ
แป้งเด็กแคร์ฮะ
แป้งเด็กแคร์ครับหอมฉุยต้นตบตูดอะไรเนี่ยเอาไปดิ
แป้งมัน
แล้วพอจะแบบมาสนใจพระได้ไงพี่
ก็คือเหมือนเราค้าขายไปใช่ปะ
อ่า
เรามีความสนใจตั้งแต่เด็กแล้วพระเนี่ย
อ่า
สนใจมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าไม่เป็น ก็ซื้อเก๊ซื้ออะไรคือผมจะบอกให้นะครับพระองค์เดียวนี่นะผมใช้เวลาดู1
อ่า
ปียังไม่รู้เก๊แท้เลย ไม่รับฮะ
อ๋อ
แต่ ถ้าเรามีทริคในการดู แค่10 วินาทีก็เป็นแล้ว
มีอาจารย์ไหมตอนนั้นสมัยนั้นคือ
สมัยก่อนนะผมจะบอกให้เล่นพระเนี่ยอาจารย์หายาก เขาจะแอนตี้พวกอย่างที่เราไปเกาะตู้ดูนี่เขาไล่เลยนะ
จริงเหรอ
ใช่เกาะตู้ดูพระเขาเห็นด้วยความเราเป็นเด็ก เฮ้ยไปเล่นที่อื่นแบบคือไม่ได้สนใจ
อ๋อก็แต่ก่อนไม่เหมือนสมัยนี้
ไม่ค่อย ไม่
ไม่เหมือนสมัยนี้ใช่ไหม
หายากแล้วใช่สมัยนี้ผมถึง มีความคิดเก่าๆว่าเราเคยโดนอย่างนั้นมาทุกวันนี้ใครขอดูผมให้ดูหมด เด็กน้อยอยากเป็นพระ
สอนทุกอย่าง
ให้ไกด์ไลน์ในการดูเท่านั้นเองให้เขาฝึกตาตัวเอง
อ๋อสอนตั้งแต่วิธีจับกล้องเลยไม่ต้อง
อ่ะบางคนไม่เป็นต้องสอน
อ๋อมีคนมาแบบมาหาพี่เลยพี่แจ็คครับสอนหน่อยมีไหมพี่
บางทีเห็นไม่ต้องสอนนะไม่ต้องบอกบางทีเราเห็นเขาส่องพระอย่างเงี้ยเขาส่องไม่เป็นเราก็ต้องบอกเขาว่าต้องเอามาติดตาแล้วดึงพระเข้ามานะให้มันจะได้โฟกัสหาจุดโฟกัส
อ๋อ
ก็คือเราต้องถ้าคนไม่เป็นเลยอ่ะถ้าเขาสนใจเราก็บอกทริคน้อยๆเอาเราอาจจะไม่ได้สอนเยอะมากคืออยากให้เรียนรู้ด้วยตัวเอง
กี่ปีนะพี่ตั้งแต่ออกมา
น่าจะ 20 กว่าปีแล้วครับ ที่อยู่ในวงการพระนะเป็นกรรมการพระเนี่ยอยู่เกือบ15ปี
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับคนอาจจะไม่เห็นจะเป็น
กรรมการพระเครื่องผมเป็นมา15ปีขึ้นได้
แบบนี้นะครับแต่ใส่แว่น กางเกงสีชมพู
ช้อนหน้า
ทุกคนไปเห็นก็คือรู้จักพี่แจ็คแน่นอน
ครับ
แต่ก่อนถ้าเป็นนึกถึงพี่แจ็คเนี่ยพระสายไหนเป็นหลักก็ต้องนครปฐมก็ต้องเป็น ปู่หลิวเนี่ยหรือว่านครปฐมอย่างเดียวเลย
โอ้โหไม่ใช่ต้องทั่วต้องเล่นทุกอย่างฮะ
ตอนแรกอ่ะก็คือทุกอย่างเลยเหรอหรือว่ามีเฉพาะเจาะจง
เริ่มสตาร์ทที่พระที่ในดวงใจคือหลวงพ่อเงินแล้วคราวนี้ขยับไปหลวงพ่อปานผมก็ชอบพ่อปานผมนี่
อ๋อ
ซื้อถือว่าผ่านมือเยอะเหมือนกันนะ
อ๋อที่เป็นแบบพี่ที่คนเห็นนะครับเป็นแบบพระผงใช่ไหมที่เนื้อดินใช่ไหมที่มีขี่ทรงครุฑทรงอะไรเยอะแยะใช่ไหม
เป็นเนื้อดิน ขี่ไก่ขี่เม่นขี่ปลา
ก็คือถึงพี่นึกถึงพี่เลย
ขี่นกอะไรพวกเนี้ย
ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็น
ก็ยังซื้อขายอยู่
หลักๆก็คือเป็นอันนี้หรือว่าทุกพระหลักสากลหมดเลย
ซื้อ ถ้าพระที่มีราคาผมจะซื้อหมดฮะรับเช่าหมด พระที่มีราคาทุก หลวงพ่อนะครับรับเช่าหมด
อืม
ถ้าใครอยากมีพระอยากจะส่งมาขายก็ add ไลน์ผมได้นะครับขึ้นบนข้างบนนี้ฮะ
ยุ่ง
add ไลน์ได้ส่งพระมาขายได้
ที่
ที่ไลน์ข้างบนนี้ ตั้งเมาส์เหรอ
ลายส่วนตัวลายไหนเนี่ยเดี๋ยวงง
ไลน์ส่วนตัวนะฮะไลน์พระ
ใคร
เดี๋ยวผมจะให้ไลน์พระ
มีทุกพรรคละสากลมีหมดเลย
ได้อย่าให้ ID ไลน์พระซื้อทุกอย่างที่มีราคาที่เขาเล่นกันนะ แต่ถ้าไม่ใช่แท้แบบไม่มีราคาผมก็ไม่ได้ซื้อนะบางอย่างอาจจะซื้ออาจจะเหมาอะไรเงี้ย
อ๋อ อยากเช่าหาหรืออยากจะแบบว่ามาบูชาก็มาพี่แบงค์พี่แจ็คก็มีแบ่ง ก็คือไม่จำเป็นต้องแบบส่งมาขาย
เพราะปลายผมมีเยอะ
ส่งมาขายเดี๋ยว รับซื้อด้วย
รับเช่าด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราขายอย่างเดียวรับเช่า
ราคาไหมครับ
ราคามันบอกไม่ได้มันแล้วแต่สภาพ
ไอ้ที่เขาบอกว่า สับพระปลาร้านี่คือแบบ
ปลาร้าคือสมมติว่าพระ ผมพระเล่นอยู่10,000ต่อ 3,000เนี่ยเขาเรียกปลาร้าต่อปลาร้า
แต่เราไม่ได้ซื้อปลาร้า
ไม่ฮะเราถ้าเป็นปลาร้าก็ต้องปลาร้าขึ้นห้างครับ
อ๋อคือให้ราคาที่แบบว่าดีไม่ได้กด
ให้ราคาดีไม่ต้องห่วงมีทั้งราคาซื้อทั้งราคาขายให้เลย
แต่ต้องพระคุณก็ต้องสภาพดีและสวยจริงๆใช่ไหมพี่
ก็ซื้อตามสภาพครับซื้อหมด
อ๋อ ก็คือมีหลักสากลมีมันมีแบบว่าไอ้นะพี่แบบราคามาตรฐานอยู่แล้วที่เขาเบสที่เขาเล่น
ใช่ใช่และพระของทางเราที่ออกไปเรารับประกันทุกองค์นะ ซื้อพระ 100 เดียวก็มีรับประกันความแท้ให้รับประกันความเดิม
ค้ำให้เลย แล้วก็คือค้ำว่าถ้าคุณเบื่อคุณมาเรารับเช่าต่อแต่กระดูกหัก
มีราคาซื้อกลับแล้วก็มีทั้งประกันความแท้ซื้อคืนเต็มถ้าไม่แค่ไม่
เต็มเลยเหรอ
คืนเต็มฮะ
ไม่หมายถึงเราซื้อแบบแท้อยู่แล้วแต่เขาแบบอยากแบบเบื่อแล้วมา
เบื่อมีราคาคือ ซื้อคืนอยู่แล้วครับ
ก็มีแต่หักเปอร์เซ็นต์
หักไม่เยอะหัก
เหมือนที่ดูทั่วไปใช่ไหม
ใช่ครับ
สุดยอดจริง
ใช่ใช่หรือเอามาเปลี่ยนองค์ใหม่ที่แพงขึ้นก็ได้
แล้วตั้งแต่เล่นมาจนตั้งแต่ตอนได้อายุเท่าไหร่พี่สิบเท่าไหร่นะ
โหถ้าเริ่มเล่นมันนานเกิน10 กว่าก็
จนทุกวันยังชอบและหลงไหลอยู่ยังเป็น
ใช่ครับมันเลิกไม่ได้มันเสพติดเหมือนเสพติด
เคยเลิกพักหนึ่ง
ไม่ได้เลิกให้หยุด stop หยุดพัก passion มันหมด
เอา passion หมด passion
passion ไปนิดนึง
ก็คือมาลงกับงูที่ทุกคนเห็นว่างูได้ดีๆนะครับก็ว่า แบบมาโฟกัสงูไงใช่ไหม
จริงๆ โฟกัสแต่ว่าไม่ได้หยุดนะก็ยังซื้อขายอยู่ไปมาเปิดร้านปกติแต่ว่าเพียงแต่ว่าหยุดบางอย่างเพราะว่ามันไม่ค่อย
อ๋อก็ อาจจะไม่ได้แบบว่า
work ก็หยุดพัก
แต่ไม่อ๋อก็คือมาทำงู
แค่พักเฉยๆฮะไม่เรียกว่าหยุด
อ๋อก็คือไม่เคยตั้งแต่ตอนที่ทำมาเนี่ยไม่เคยมีหยุดเลย
ไม่เคยฮะ
มีแต่จะเพิ่มเข้าเรื่อยๆเติมเข้าเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้ทุกคนเห็นงูนะครับจากส่วนหนึ่งก็คือมาจากการธุรกิจกับการเช่าบูชาพระใช่ไหมพี่
ใช่ฮะ ก็เอื้อกันไปฮะทั้งสองธุรกิจ
แล้วตั้งแต่แบบ
ใช่
อยู่ในวงการเนี่ยพี่อย่าเหยียบเท้าเนี่ยพี่เจ็บอะไร
อืม ไม่ใช่รองเท้าหลุดไอ้เหี้ย
ไม่แบบตั้งแต่อยู่ในวงการพระมาเนี่ยแบบ
อ่ะ
มีแบบว่าอะไรที่แบบประทับใจสุดนะพี่
ประทับใจที่สุดเหรอ
20 ปี30 ปียังพี่ตอนนี้ถึงยัง
ถึงนะ
ตั้งแต่ 30 ปีได้30
ถึง
ปีได้ไหม
สิ่งที่ประทับใจก็คือได้ไม่ได้เกี่ยวกับมูลค่านะ เหมือนกับว่าเราได้เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการที่ว่าคุยกันรู้เรื่องเป็นพี่
คล้ายเหมือนงูเลยใช่ไหมพี่
คุยกันแบบพี่น้องแล้ว เป็นสังคมใหญ่สังคมกว้าง ทำให้เรามีตรงเนี้ยเราเหมือนกับเราได้ครอบครัวเพิ่มอีกหนึ่ง
ที่ทุกคนแบบว่าเข้ามามองสังคมพระแบบดูแบบว่าแม่งไม่น่าเข้ามาจริงๆมันอบอุ่นนะพี่
ไม่จริงๆจริงๆคือเขายังเข้าไม่ลึกเขายังไม่รู้ขนาด นั้น อาจจะอยู่แค่วงนอกแต่จริงๆไม่
แต่ อาจจะคิดว่าโกงคิดว่าปั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆทุกอย่างคือราคาจริงซื้อจริงไม่มีหลอกไม่มีเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มันมีราคาใช่ครับมีซื้อจริง ใช่
ก็ทุกคนดูครับว่าจริงไม่จริงก็คืองูที่พี่แจ็คซื้อลงมาเต็มๆเนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยเหมือนพี่แจ็คพี่แบงค์เนี่ยโอ้ทำไมมาจากไหนวะแป๊บเดียว
ก็หมดนี่ก็ 2-3 หมื่นเองไม่เยอะ
เต็ม ซื้อได้ไหมผมโอนตอนนี้เลย
ก็เบรกกันเองตลอด
เผื่อพี่อันนี้ผมได้ซื้อไง
เดี๋ยวเอามาก่อนครับ
ก็ถุย อ๋อโอเคก็คือเนี่ยครับก็ทุกคนได้รู้แล้วว่าเนี่ย มีแหล่งที่มาที่ไปจริงๆไม่ได้ว่า
อืม
เฮ้ยเขาเป็นใครทำไมเขามาแบบปี 2-3 ปีทำไมถึงแบบเขย่งก้าวกระโดด
อ่า ไม่
เหมือนปีกระต่ายปีนี้ที่แบบว่าปุ้มปั้มซัมเบ้
ใช่ใช่ใช่ ก็สมมุติว่าอย่างเราวันนี้เราได้กำไรมาสัก100,000แล้วก็ไปแบ่งกันซื้อสมมตินี่เรื่องสมมติอาจจะมาซื้องูสัก30,000แล้วเราทำทุกวันอ่ะ
วิ่งมาเยอะจังครับกำไร อ๋อสมมติ
เรายิ่งอยากได้งูเราก็ต้องขยันเพื่อให้มีส่วนต่างเอามาซื้อเข้าใจป่ะ
นี่นะครับคือความประทับใจคือเข้ามาทุกวงการไม่ว่าเป็น
อืม อืม
วงการงูวงการพระที่พี่แจ็คเขาชอบก็สุดก็คือพวกความประทับใจได้ connection ได้เพื่อนได้ความอบอุ่นอะไรเงี้ย
อืมได้เพื่อน ใช่ มีกิจกรรมร่วมกันอะไรเงี้ยอย่าง
แล้วแบบ ตั้งแต่แบบความประทับใจไปแล้วแบบมีรู้สึกแบบอะไรที่แบบ ผิดหวังไม่มีไหมแบบผิดหวังรู้สึกแบบผิดหวังอ่ะ
มีอยู่แล้วฮะทุกวงการต้องมีฮะ
ก็คือ
โอ้โหเยอะไปหมด
พระเก๊อะคือพระเก๊ที่ผิดหวังไหมพี่
พระเก๊ก็เคยซื้อครับไม่อายครับผมก็เคยซื้อพระเก๊ เคยซื้อองค์เป็นแสนก็เคยครับ
ผิดอะไรนั่นคือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องผิดหวังที่สุดมีบ้าง
แต่ไม่ใช่เรื่องผิดหวังฮะมันถือว่าเป็นการเซาะรับมีดรับคมมีดไปเรื่อย
ต้องโดนเหรอ
โดนทุกคน
ยังไงทุกคนใช่ไหมทุกคนแบบ
ผมรับประกันได้ว่าโดนทุกคน
ที่คนเสพมาว่าเขาบอกว่า เซียนเนี่ยยังไงก็ต้องโดนพระเก๊ถ้าเป็นเซียนแล้วยังไงก็ต้องโดน
อืม อืมใช่แต่ว่า
ถ้าใครไม่โดนนี่คือโม้
โมฮะจริงโดนทุกคนฮะแต่เราโดนแล้วเราไม่เอาองค์นั้นไปขายคนอื่นต่อ
จริงไหม
เราใส่กระป๋องไว้ เป็นเหมือนกับวิทยาทานเป็นไว้ศึกษาต่อว่าเนี่ยเราโดนมาแบบนี้นะ แต่เราไม่ใช่ว่าโดนปุ๊บซื้อมา100,000เอาไปให้คนนู้นต่อมันไม่ดีเราต้องไม่ขายของเก๊
นี่คือจรรยาบรรณเลยถ้าคุณจะเป็นเซียนหรือมาเข้าในวงการเนี่ยคือต้องจรรยาบรรณเลยคุณต้องแบบไม่ขายของปลอมหรือว่าคุณโดนของปลอมมาคุณก็ต้องกลืนเลือดหรือเก็บไว้เอง
ใช่ครับ ใช่ คือเลือดใช่ถูกต้องและผมจะไม่ให้ใครด้วยผมจะเก็บไว้
เพราะไม่งั้นคุณไปเอาแบบว่าตรงนี้ซื้อเก๊มาแล้วคุณไปปล่อยต่อแค่องค์นั้นเพื่อแบบคืนทุนอะแต่
เพื่อให้ได้ครึ่งหนึ่งของทุนก็ได้แต่ว่ามันไม่
อนาคตคุณจะแบบว่าแบบ
มันเหมือนตัดขาตัวเอง
แต่ก่อนพี่แบบว่าเคยแบบว่าไปตอนมืดไหมไปเดินดูพระไหม
ก็ เคยฮะแต่ก่อนออกมาเพราะสมัยก่อนมันไม่มีพวกโซเชียลอินเทอร์เน็ต มันทำให้เราได้พระหลุดเยอะ มันทำให้เรา active ตลอดเวลาไปตี 3อะครับออก ไปทีก็ได้เป็นถุงอะ
แม่เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจเราคนที่แบบว่ากำลังแบบอยากเข้ามาอะไรเงี้ย
กำไรเป็นแสนบ้างอะไรบ้าง กับคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมแนะนำว่าเข้า ปรึกษาผู้รู้จริงนะครับ แล้วเข้าให้ถูกจุดไม่งั้นคุณจะหลงทางไปเลยถ้าคุณเข้าผิดจุดนะเขาจะพาคุณออกทะเลไปเลยแต่ถ้าคุณเข้าถูกจุดนะคุณจะเดินทางที่ถูกต้อง ก็คือคนเป็นคนที่เขามีมาตรฐานเล่นพระมาตรฐานจริงๆนะ เขาจะพาเราไปทางถูกแล้วคุณจะสนุกกับการเช่าพระ
แล้วก็
ถ้าหัวเรือนำไม่ดีก็ออกทะเลไปเลยฮะ
หรือจะคุณจะไปแบบรอพึ่งคนอื่นไม่ได้ก็ต้องพึ่งตัวเองได้ไหมพี่ก็ต้องศึกษาอ่านข้อมูลตัวนี้ไม่มีเยอะ
อย่างน้อยซื้อพระองค์แรกก็ซื้อกับร้านมาตรฐานที่เขามีการการันตีหรือรับประกันในพระองค์นั้น
อืม อืม
ถ้า เราซื้อแล้วพลาดเรายังคืนได้แต่ถ้าเราไปเดินซื้อเองเลยตามแผงเก่งเรียบร้อยฮะ
อ๋อ อันนี้คุณต้องรับผิดชอบตัวเองไงพี่แล้ว
ใช่ฮะไอเดินซื้อนี่นะผมนะเคยนะ เดินซื้อตามแผงจอยุทธที่เขาเรียกว่าแผงจรที่ว่างะตามนัดพระ หยิบขึ้นมานะปุ๊บดูคร่าวๆ เขาเปิดสมมุติเขาเปิด10,000ต่อ 7,000ปุ๊บ เขาให้แล้วนั่งดูอีกทีเก๊เรายังไม่กล้าคืนเขาเลย
อ๋อคือวงพระนี่คือถ้าแบบต่อแล้วต้อง
เราเป็นเซียนไง
ต่อต้องเอา
คือเราเป็นเซียนเราซื้อเดินซื้อเอง
แล้วถ้าไม่ใช่เซียนนะพี่สมมติไปเดินซื้อเองแล้วปุ๊บมาเจอปุ๊บส่องปุ๊บ
ก็อาจจะไม่ได้คืนกัน
อ๋อมันเป็นแบบ
คือ ถ้าเราเดินอย่างนั้นอะยังไงเขามองเราเป็นเซียน
อืม
ต่อจบราคาแล้วคือต้องจ่ายตังค์
ต้องจ่ายใช่ไหมพี่
เขาเรียกสายตาตัวเอง
ไม่ได้เหมือนงูนะครับที่แบบว่าต่อแล้วโอเคเดี๋ยวว่าวเดี๋ยวถามว่าทางบ้านก่อนนู่นนั่นแต่พอตอนนี้คุณสนใจอะ
ว้าว
ตัวคุณเองสนใจ
ต่อแล้วคือต้องจบกัน
แต่ตอนคุณพระนี่คือตัดสินใจคุณสนใจคุณซื้อคือเป็นคุณเลย
อันนี้คือในกรณีที่เป็นเซียนที่เดินซื้อเอง
ถ้าเป็นแบบตาสีตาสาพี่
แต่ถ้าสีสาผมแนะนำเช่าร้านเช่าศูนย์ดีกว่าเช่าที่มีรับประกันดีกว่า
อืม อ๋อ
จบแน่นอน
แต่ถึงเช่าร้านบางทีเราก็ต้องแบบศึกษาข้อมูลเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ต้องศึกษาข้อมูลเรื่องราคาเรื่องพิมพ์
เรื่องเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยเพื่อได้คุยกับ
เรื่องพิมพ์เรื่องราคา
พี่ๆเขารู้เรื่องไงเหมือนแบบพอพี่ปุ๊บอ๋อเห็นภาพตามได้แบบได้ความรู้ไปด้วยแต่ถ้าบอกไปปุ๊บ
ใช่ แต่ไม่ยากไม่ยากฮะถ้าเราศึกษาแค่นั้นน่ะส่วนเก๊แท้ให้ร้านรับประกันให้จบ
อ๋อ ว่าอย่างพี่แจ็ค30 ปีก็คือยังมีพลาดเลย
มีผ้าทุกคนนะ
ปัจจุบันนี้ก็มีไหมไม่มีแล้ว
ทุกวันนี้ไม่ค่อยเราละเอียดแต่ว่าก็ยังมีนะ
จริงเหรอ
ก็คือบางทีดูเร็วๆดูรีบๆกลัวเขาจะไม่ขายก็ไม่กล้าส่องนาน มันจะมีอย่างนี้ครับว่า
ต่อราคาได้ด้วยเหรอ ยกตัวอย่าง
พระ
ครับนี่คือสมมุติ
ที่ตอนนี้พลาดนะล่าสุดก็เพิ่งจะพลาดเพราะว่า เขาเอามาปุ๊บ10 องค์อย่างเงี้ยนะ เฮ้ยเราเห็นแล้วไอ้เหี้ยองค์นี้แพงเว้ยมันจะส่องนะส่องเดี๋ยวโดนเดี๋ยวไม่เดี๋ยวรู้ว่าแพง
อ๋อเขารู้เดี๋ยวเขารู้
พ่อเดิมมันนั้นเจอพ่อเดิม
อ๋อเดี๋ยวส่องแล้วส่องอีกเขาจะรู้เลย
แล้วมันเลี่ยมเก่าๆมีขี้ใครมีอะไร
แต่องค์นี้แต่องค์นี้แท้
ไม่แท้
ที่ดูแพงนะ
แต่อันอื่นมันแท้ไง
อ๋อที่ดูนี่ไม่แพง
ก็อันไหนถูกเราก็ส่องอันนี้รวมไปก่อนนะมันเรียกว่าศิลปะในการซื้อ
อ๋อมันจะเรียกว่าอยู่ที่วาทศิลป์ของแต่ละคน
ใช่
ว่าคุณจะซื้อถูกและซื้อแพง
คือ เราไม่ส่องอ่ะเราไม่ส่องก็เหมือนกับพระไม่แพงอ่ะ
อ่า
แล้วก็ให้ของตีรวม
อ่า
แล้วถึงก็มาเรียบร้อยเก๊แต่ว่าไม่ขาดทุนนะเพราะว่าอย่างอื่นขายได้
อ่า
แต่ว่าองค์นั้นนะองค์ที่จะได้ตังค์เยอะอ่ะมันไม่แท้
ไม่ได้แต่คือแต่ก็ไม่ขาดทุน
แต่ก็คือวัดอ่ะถ้าได้ก็หลายหลายบาทอ่ะ
แต่คือไม่ขาดทุนก็คือถั่วๆไป
ไม่ขาดฮะไม่ขาดใช่แต่ก็อาจจะเหลือน้อยหรือ
ก็เหมือน10ก็คือได้เป็น9แถม1ถือเป็น9แถม1เพราะองค์นี้ไม่แท้
ก็คือเราก็เดี๋ยวถัวเอาถ้าเรานั่งส่องนานๆพี่ไอ้องค์นี้แพงแล้วกูต้องตีแพงแล้วเดี๋ยวเจ้าของก็ต้องคิดอย่างนี้เราคิดในใจนะบางคนเขา
พอเราอยู่มานานเรารู้ว่าสเต็ป
เฮ้ยส่องนานแท้องค์นี้อะไรเงี้ย บางครั้งดูพระซื้อพระก็ไม่ได้ส่องทุกองค์
เขาไม่เรียกว่าได้เหรียญเขาเรียกว่าปาราสินนะ
มันก็เรียบมาแล้ว
แล้วจะรู้ได้ไงว่าแบบ คือถ้าพระนี่คือต้องจิตต้องนิ่งให้พี่ใจต้องนิ่งห้ามร้อนห้ามรีบ
ไม่ฮะมันมีหลายอย่างซื้อพระคุณต้องศึกษาอีกเยอะเลยเพราะมันมีหลายหลายแบบเลยรูปแบบ
อ๋อ เป็นแค่คร่าวๆแล้วกันเอาง่ายๆคือมีทั้งประทับใจ
อืม อืม
ผิดหวังแล้วก็แนะนำมือใหม่แล้วถ้าแบบอยากจะซื้อก็ให้เช่ากับที่แบบเชื่อถือได้มีการรับประกัน
ใช่ อืม
แล้วก็ศึกษาข้อมูลมาเบื้องต้นเพื่อได้แบบเป็นความรู้เพิ่มต่อไปแบบทุกวันนี้พี่แจ๊คก็ยังศึกษาอยู่นะไม่ได้แบบว่าหยุดศึกษานะก็ยังมีดูไปเรื่อยๆใช่ไหมพี่
อืม ใช่ใช่สมัยก่อนนี่หนังสือเล่มหนึ่งที่ว่าดูเปื่อยเลยเปิดแล้วเปิดอีกทุกคืน ก็ยังไม่เป็นเดี๋ยวนี้คุณโชคดีที่มันมีโซเชียลมันง่ายมากคุณเข้า
อ่า
Google ก็เจอละ
อ่า
สมัยก่อนนี่ผมต้องไปซื้อหนังสือมือสองนะตามร้านหนังสือเก่าอ่ะหนังสือพวกพระเก่าๆแล้วก็ไม่ได้ภาพก็ไม่ได้ชัดด้วยเพื่อมาศึกษาเอง
อืม
มันยากกว่าสมัยนี้เยอะสมัยนี้เปิด Google จบเลย
เดี๋ยวนี้เข้าถึงหมดแล้ว
เปิด Google อยากได้หลวงพ่ออะไรเปิด Google จบแต่ก่อนไม่มีโอ้โหหาแทบตายกว่าจะได้รูปแต่ละองค์
นี่นะครับเราก็อยากให้แบบสุดท้ายแล้วให้พี่แจ็คฝากหน่อย
อืม อืม
คนที่จะเข้ามาเลย อยากจริงจังแบบอยากนึกถือเป็นอาชีพเลยพี่
คน ไม่ยากเลยเข้าให้ถูกจุด
อืม
เข้า มาตรฐานก่อนเลยอันดับแรก หาร้านมาตรฐานเช่าแล้วที่มีการรับประกัน และเราต้องไปศึกษาเรื่องราคาเรื่องพิมพ์ ส่วนพระแท้ไม่แท้ให้ร้านรับประกันเราจบแล้วเราจะเล่นพระมีความสุขมาก
อืม
เมื่อเวลาวันเวลาเปลี่ยนไปแล้วพระเรามีการขึ้นราคาเราสามารถ กำหนดราคาเองได้ด้วยว่าเราอยากจะขายเท่าไหร่มันทำให้ตรงเนี้ยเริ่มสนุกเราก็จะเปลี่ยนหน้าพระเปลี่ยนเฮ้ยเราได้อันนี้กำไรแล้วเว้ยเราก็ขายตรงนี้มาซื้อตรงนี้
อืม
ถ้าเราเล่นพระถูกจุดเราก็จะได้ตรงนี้ใช่ไหม
แล้วคลิปดีๆจากพี่แจ็คไปนะครับถ้าใครอยากสนใจอะพี่ติดต่อพี่แจ็คอยากแบบไม่ได้เกี่ยวกับงูเป็นพระนี่ติดต่อช่องทางไหนบ้าง
ได้หมดครับก็ติดต่อทางหน้า Facebook พระนะผมจะแยกเฟซกันเป็นแจ็คนครปฐม ส่วนงูผมใช้แจ็ค JB แจ็ค NPT แต่จะเปลี่ยนเป็น JB แล้ว เพราะว่าจะได้เหมือนน้องแบงค์
จะได้เข้าใจง่ายด้วยโอเคพี่
ก็จะแยกเฟซกันนะหรือไลน์ทั้งหมดนี้ฮะ
โอเคเผื่อใครอยากสนใจแบบอยากเห็นพี่แจ็คอีกมุมนึงที่ไม่ใช่แบบว่าเป็นงูนะครับเป็นพระก็ไปติดตามที่แจ็คนครปฐม
ส่งรูปพระมาเช็คก็ได้นะครับแล้วมีราคาให้ถ้าแท้เราก็มีราคาออกราคาให้ รับรองถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องขายได้
วันนี้นะครับแล้วถ้าใครนะครับแบบชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็ อยากแบบดูพี่แจ็คต่อเอ้ยแบบว่ามี EP ต่อๆไปคอมเมนต์มาหรือ
คอมเมนต์เข้ามา
inbox เข้ามาก็ได้นะครับว่าอยากแบบเอ้ยชอบพี่แจ็คจังเลยแล้วสไตล์เป็นไง
อยากจะได้คอนเทนต์แบบไหนเดี๋ยวเราทำให้ฮะ
ได้คอนเทนต์เดี๋ยวพี่แจ็คจะพาไป
ผมเป็นคนง่ายๆครับไลฟ์สไตล์ง่ายๆพา
ไป
คลิปหน้าพาไปขี่ควายเผือกเนี่ย
คลิปหน้า
ในทุ่ง <laughs>
พาไปขี่ควายเผือกครับจะตกหรือเปล่าไม่รู้
แล้วก็ไปเล่นน้ำคลองนะลองกลับใช้ชีวิตเหมือนสมัยก่อนดู
แต่ คลิปเนี้ยเดี๋ยวไปดูงูบางส่วนดีกว่าแถมให้เพื่อนๆหน่อยเผื่อใครดูพระอยู่แล้วเฮ้ย
อ๋อแถมไป
พี่แจ็คนครปฐมเลี้ยงงูด้วยเหรอวะแต่วันหน้าเตรียมตัวเลยขี่ควายอ่ะ
โอเค ขี่ควายเผือก
ใครขี่
เป็นบางอาจันเลยฮะ
พี่อ่ะ
มึงนี่
วันนี้สวัสดีครับผม
<laughs> มาดูงูเก็บกันต่อนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะบางตัวเอาขึ้นจากขึ้นมาเก็บ ตัวแรกเลย ตัวนี้ เป็นตัวผู้นะจะมา มีแพลนที่จะทำนะครับตัวนี้เป็น CG Enchi Red Stripe Cow 50% Het Pied Female Maker
เดี๋ยวรอดูได้เลย
ตัวนี้เป็นตัวผู้ ที่เอาไว้ต่อยอดเข้าวูกี้คาวฮะเพิ่งบินมาสดๆร้อนๆจากชมฮะ
นี่ จากการที่ไปปะแป้งกันมา
ใช่ครับ ตัวนี้เป็น ตางูคาวเฮดคาว
คือ
คาร์บอน
โอ้คาร์บอนนะครับเผื่อใครไม่เห็นนะครับเดี๋ยว
เฮดคาวตัวผู้ ดูยังก็ normal เลย ตาโอมหลอกวะเนี่ย <laughs> ตัวนี้เป็นมาฮอก black pastel
นี่เผื่อเห็นโอริโอคอมโบในอนาคต
ตัวนี้เป็นมาฮอก black pastel het double het pied เฉย
เฮดพาย นี่
นี้เป็น black het Enchi Mo OD hypo ฮะ
สวยงามตัวนี้ ไม่ได้ขายเลย
50% het pied
ไม่ได้ขายเก็บไปแล้ว
ไม่ได้ขายแต่ว่า
เห็นลงอยู่ไหมเหรอ
เงินมาก็ผ้าหลุดนะฮะ
เห็นลงอยู่ไหมเหรอ
ก็เป็นตัวเก็บ black het Enchi Mo OD hypo ยังมีอีกตัวที่เป็น hypo ที่ตัวชอบเอ้ยในตัวนี้ไม่ใช่
นี่
โหตัวนี้ตัวโหด
เพิ่งกินหนูวันพุธที่ผ่านมา
ตัวนี้เป็น Black Head Leopard Mo Double Head Ghost Cow
โอ้โห
ตัวนี้มันจะสั้นๆมาเลยป้องๆอ่ะ
โหดจัดโหดจัดอิ่มหมาไป
Black Head Leopard Mo Double Head Ghost Cow โดยมากผมจะตีอะไร
ถ้าคนอยากรู้ว่าแบบว่าปีนี้ตัวไหนเป็นพ่อพันธุ์ที่เอาขึ้นมาแล้วอ่ะคนอยากดู pairing
ก็มีฮะยังไม่ให้ดูยังไม่ให้ดูแล้วแต่ผมอะคุณถ่ายอย่างเดียวครับ ตัวนี้เป็น Black Pastel Champagne GSI Het Cloud 100% Het Cloud 50% HDG
นี่จะรีบพูดไปไหนเนี่ย
รีบรีบตัวนี้อาจจะขายได้นะครับ ตัวนี้เป็น Left Side Clifton
โอ้โหทำเองไงพี่
ทำเองครับ มีทั้ง Spot Nose Clifton และ Left Side Clifton
ขายหมดแล้วบอกเก็บ
ขายฮะ ก็ถ้าไม่มีใครเอาก็เก็บมันเพราะว่ามันสวยไม่แพงฮะตัวนี้ทักมาแล้วกัน
บอกราคาเลยบอกราคาเผื่อคนอยากรู้ อินบอก นี่โอ้โห
ตัวนี้ไปประกวดมาที่ได้ถ้วย นี่เป็น Left Side Pied นะครับ ให้ดูความสวย
ของจริงแดงมากนะ
ตัวจริงแดง
โอ้โห
ลายโหดไหม
ความแดง
จริงๆ ตัวจริงส้มมากนะ
นี่กล้องมันร้อน
กล้องมัน เฉาชุยอะฮะ
แปลว่าอะไรครับ โอ้โหแห้งจัด
ไม่ใช่ยังติด ตัวนี้ ม็อบน่าจะเกินจากที่ตีนะ มันเป็น Black Head Enchi Super Odimo
ส่วนนี้ถ้าไปประกวดก็น่าจะได้เหมือนกันเนี่ย
50 H Pied แต่ว่าทีเนี้ยมันน่าจะมีอะไรเพิ่มอะฮะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้การันตี
อืม
ต้องเอามาไว้ test กันต่อ
อ่า
ตัวแปลกๆนะที่ทำตัวนี้ก็จะเป็น แชมเปญเหมือนกันแต่เป็นแชมเปญ Enchi GSI H Cow 50 HDG
อืม
นี่ CG Left Side นี่เอาไปแลกมา CG Left Side H Cow
YB หรือเปล่า
ไม่มีฮะ
ของพี่กี้ไหมอ่ะ มี
เขาบอกเอา
PGRS YB ไหมเหรอ
CG Left Side เฉยๆฮะ H Cloud
อ๋อโอเค นี่คือ
แล้วก็ Leopard Spot Nose Hurricane Slash Bit
นี่
Fire YB
จัสตินดูมานะครับนี่ตัวนี้ให้จัสตินการันตีมาแล้ว
50 H Cloud ใช่ฮะ
ใครสนใจว่าพี่เอ้ยการันตีจัสตินใครเดี๋ยวให้ดูรูปที่ถือเขามอบถ้วยกะ นี่
Pastel Black Head
อ๋อเขาเป็นแบบ
Pied
เกือบหลุดไปแล้วตัวนี้
Het Ghost Black Pastel Black Head Pied Het Ghost
ตอนนี้เกือบหลุดไปแล้ว
เกือบรุด
ดีเขายกให้เราโอ้ยสวยจริง
ตัวนี้ โปรปื้มแบ่งมาครับ FR Race
ดิงเกอร์ด้วย
ใช่ฮะ ตัวนี้โปรปื้ม
สวยมากนะ
แบ่งมาให้ทำเดี๋ยวปีนี้จะทำให้ตัวนี้ให้ FR ให้ FR ให้ดังไป
FR นี่ใคร
ระดับตำบลเลย
งงครับจัสตินก็บอกว่าสนใจนะยีนนี้
ใช่ฮะ
ไปดูนิดหน่อยพ่อพันธุ์อัปเดตแม่พันธุ์ปีนี้
ตัวนี้
โอ้ย
ที่เจ้าของช่องอยากได้ อัปเดตหน่อยมันสวยขนาดไหนแล้ว
ไม่ดูได้ป่ะเก็บเลยเก็บเลยไม่ดูไม่ดู
มันสวยมันสวยโอ้โห
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู ไม่เห็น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  โอ้โหแม่งเอ้ย
เย็ดแค่
ดูดิ
Cypress Chocolate Het Cloud
สวยว่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะ อะไร
แล้วดูการอยู่การเป็นอยู่สะอาดไหม
เก็บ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 เลยเก็บเลย
นี่ขี้หยดหนึ่งก็
เก็บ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 ไม่ดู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 
เก็บขี้เลยนะ ให้ดูหน่อย
โคตรสวยครับทุกคนบอกเลย สวยจริง สวยมากตัวเนี้ย
อยากให้ดูตัวนี้มันสวยมากเลยแต่ตาบอด
นี่ก็สวยนี่แดงมากเลยนะ
อันนี้เป็น red stripe pied 50 het clown ตัวผู้
แดงมากนะตัวเมีย ไว้ตีอนาคตก็ได้ใช่ไหม
เพียงแต่ว่าที่เอามาเข้าเพราะเอามาเก็บเพราะว่า ลูกตาเขาไปอยู่
ผมเลี้ยงได้นะผมเลี้ยงได้
กับใครไม่รู้ นี่ฮะ
ผมเลี้ยงได้ผมเลี้ยงได้
ตัวนี้สวยมากนะแต่ว่าตาเขามีข้างเดียวถ้าใครซื้อก็ขายนะ แต่สวยจัดนะบอกไว้ก่อนสีส้มแป๊ดเลย
สวยจริงสี ส้มแป๊ดเลยนะ
ตัวนี้ black pastel bamboo เอ้ย bamboo black pastel
โอ้ย
hurricane
ดูดิ สวยนะพี่
พร้อมล่อมือฮะตัวนี้
ดิโอ้ย
Bamboo black pastel hurricane ตัวนี้ เป็นตัวhet clown ด้วย เป็นตัวผู้
นี่ครับ
Black pastel spot nose YB het clown ตัวผู้เอาไว้ทำปอมปี
Black Pastel นะครับ
spot nose YB het clown เข้าก็เอาไปเข้ากับ red stripe clown het clown ก็ได้ได้ลุ้นปอมปีเลย
สุดยอดมากครับโชว์พ่อพันธุ์ปีนี้หน่อย
ให้ดูจีไอเลดอีกตัวก่อน
ดูไปแล้วครั้งที่แล้วอ่ะ
จะดูอีกกูชอบอ่ะตัวไหนกูชอบกูจะดูอยู่กันอ่ะ
ตัวนี้ทำเอง
ทำเองครับ
ตัวนี้คือ
ให้ดู2ตัวนี่จีไอเลส het clown ส่วนตัวนี้เป็น GI Spectre Y slash YB het clown
นี่ครับ GI
YB หรือ slash Spectre
แล้วก็ตัวนั้นเป็น
จีไอเลส het clown
ยอดจริงครับ
ตัวนี้คนพ่อคนแม่เดียวกันนะ
นี่เตรียมเจอ ส่วนใครสงสัย ว่าเอ้ยปีนี้พ่อพันธุ์ที่แบบน่าสนใจพี่แจ็คเอาเข้าเงี้ยเผื่อมาจับมาจองแนะนำหน่อยพี่ แนะนำพ่อพันธุ์หน่อยปีนี้ที่ขึ้นมา
ก็มีมาใหม่ก็ pastel red clown
นี่ปีนี้ครับขึ้นเป็นพ่อพันธุ์แล้วใช่ไหมปีนี้ โอเคครับอยู่ใต้นู้นครับโชคดี
แอบฮะแอบ ไปทำเองครับ
แล้วก็เป็นอะไรต่อพี่
gravel clown
นี่ ปีนี้นะครับเตรียมตัวนะครับ มาแน่ครับขุมกำลัง
นี่พ่อพันธุ์ขึ้นมาใหม่ วูกี้บองโกไฟ YB ตัวนี้เดี๋ยวจะสร้างงูแปลกๆขึ้นมาให้ดู
นี่เดี๋ยวรอดูนะครับ
เพราะว่าตัวนี้เป็น world first ด้วย
แล้วต่อไป
วูกี้บองโกะเป็นลูกเพาะเองปีแล้ว
เมื่อปีแล้ว
combo นี้ยังไม่มีคนทำนะ Leopard Phantom YB or slash Gravel
เมื่อปีก่อน ที่เอาของพี่โอมาตัวเนี้ย
ใช่แต่ดูตัวเลยใหญ่ไหมโตเร็วไหม
เมื่อปีก่อนนะครับ โตเร็วมาก
เปิดมาไม่รู้ใครใหญ่กว่ากันเลยอะ
เห็นงู
เนี่ย
กำ <laughs> ที่เหลือเป็นแบบอุบิไปก่อน
แล้วก็มีช็อกโกแลต double het crown
โอ้โห
G-Stripe
มีตัวเมียรองรับเหรอพี่
โอ้โหเตรียมโดนกระเด้าแล้วฮะ
มันไม่อ๋อตัวใครรออยู่นะช็อกโกแลตนะโอ้โห
นี่ตัวพ่อพันธุ์ตัวใหม่ โอ้โหดูลายครับ
นี่โอ้โห
เคกำลังมาตอนนี้กำลังมานะ
ใครตามหาอยู่ใช่ ขี้กำลังมาเต็มเลย
ใช่ฮะ
เพน YB นะครับ
เห็น YB
สิ้นปีนี้ใครตามหาอะไรนะพงเพนวูกงวูกี้ใช่ไหมพี่
บูกี้ปีนี้ได้ชมข่าวแล้ว ปีแล้วผิดพลาดทางเทคนิค <laughs> ปีมัน
เดี๋ยวรอดูแพริ่งประมาณวันนี้ประมาณนี้
ใช่
แต่เราจะไปดูไปไหนนะ
นี่จริงๆมีอีกเยอะแต่ว่า พอละไม่โชว์มันบางตัวเป็นความลับ
เดี๋ยวดูอย่างอื่นต่อกันไปสวัสดีครับวันนี้นะครับผม Dewdugdui จะลองเปลี่ยนอาชีพมาลองปล่อยพระดูนี่ผมได้พระนะครับสมเด็จจากพระเจ้าตามา จะไปลองปล่อยดูนะครับกับเซียนนครปฐมเจ้าดัง ไปไปดูว่าได้ราคาเท่าไหร่ตามมา สวัสดีครับพี่
อ้าวว่าไงน้อง
เอาพระมาปล่อยอะพี่ ได้จากตามาลองเช็คกันหน่อยพี่ได้เท่าไหร่
เนื้อดีเนี่ย
เก่าเลยอะ ผมรื้อมาจากนี่เลยพระอบเชยเลย
เองจะเอาเท่าไหร่
สัก500,000นะพี่ผมมาดูน่าจะเก่าพิมพ์น่าจะลึก
ลดหน่อยได้ไหม
พี่ไหวเท่าไหร่ล่ะพี่ลองว่ามาสักคำ
300
โหพี่พระต้อง500,000
จะเอาหรือไม่เอา
300เหรอ ขอส่วนคำหน่อยพี่600แล้วกัน พี่ไปแล้วกันขอบคุณครับผมงั้นผมขอตัวก่อน
เดี๋ยว
ทำไมพี่
เอาพระมึงคืนไปด้วยพระแบบนี้กูมีเยอะแล้ว กูวางให้แค่ก้ากรอบพอ300
ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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 และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ